แล้วคุณหมอฉีดยานะเห็นไหม
อ่าโอเค
ไม่
เรียบร้อย
เดี๋ยว
เจ็บ
แล้ว
จัดยาให้กลับไปกินค่ะ
ลุกลุก
แล้วที่ยังฉีดมาได้ไหมแม่
ไหน
ไป ไปพาหมาไปฉีดยา
ม้าเป็นอะไร
ไม่รู้
ม้าเป็นอะไรต่างๆมามาชื่ออะไรบ้าง
หมาเป็นไข้ ไปฝึกเอ็มร้อย
ชื่ออะไรนะ
ฝึกเอ็มเอ็มร้อย
บิ๊กฟูด บิ๊กฟูดกับ
เอ็มร้อย
เอ็มร้อย น่ารักไหม
น่ารัก ทำไมไม่โทรหาหมอ
ฮะ
ต้องหาหมอ
ตั้งๆรักบิ๊กฟูดหรือรักเอ็มร้อย
ฟูตั้งรักหมดเลย
รักหมดเลย ตังๆตังๆมาอะไรเนี่ย ตังๆหันหน้ามา
มาซื้อมาแม่
เนี่ย ไหนตัวไหนตัวไหนมันซึมตังๆบอกคุณหมอเร็ว
ตัวใด
สามตัวเลย
ทั้งสองตัวเลยอ่ะโอเค
สองตัวเลย
ถ้าคันว่า
ไม่ไม่มันมันจะซึมตัว ชื่อนี่นี่นี่เห็นไหมตามันเลยลอยนี่นี่ ตัวนี้มันชื่ออะไร
ล้อกับพี่
ตัวไม่ตัวนี้ชื่ออะไรตังๆ ตัวบิ๊กฟูดเนี่ยอืม
เอ็มร้อยด้วย
วันนี้ตังๆพาน้องหมามาหาหมอตังๆมาบอกยายหน่อยสิว่ามันชื่อตัวไหนตัวไหนชื่ออะไร
เรื่องนี้ก่อนตั้งเรื่องนี้ก่อน
ไม่อย่าเพิ่ง
ตั้งเรื่องนี้ได้แล้ว
ตัวนี้ชื่ออะไร อันนี้เอาไปทำอะไร
เอาไปให้หมาเล่
เอาไปให้หมาเนี่ย
แม่เอาม้ามาโจ๊กสร้างน้ำหนักโตเทละโตให้หนูแน่จ้า เอาสีเอาสีดำก้อนก็ได้เอายกขึ้นข้างล่างก็ได้
สีสีดำนี่มันชื่ออะไรนะตังๆแล้วหมามาหาหมอเนี่ย
จ้าจ้า โอเค เดี๋ยวเด้อจ้า
เบิ้งนะบ่จ้ะ
จ้าประมาณหาลูกอ่ะเอาตัวนั่นแม่ไปเลย
อ่ะตัวนี้เอ๊บ เป็นตะผ้ามาดหูปันเนี่ยบ่ออกนอกจากร่างจักเทีย
ประมาณสามสิบ
ตัวนี้ช่างหรือยัง
เอ็มร้อยสีน้ำตาลสีฟูสีดำ
เอาไปให้หมาใส่
ไม่มันไม่ใช่หรอกครับมันไม่ใช่หน้าหนาว
มันร้อน
อืม
มันเคยเป็นไข้ฮาร์ทก็แม่หนูรักษาหนูนี่ละรักษาให้เพิ่นวันนั้น
บ่ นี่ตัวนี้ละไม่แม่ว่าตามันลอยๆเนี่ย
อืมเป็นทั้งสอง
ทั้งสองบ่
มันจะติดกันก็นี่แม่นอยู่น้ำกัน
มันอยู่น้ำกันเนาะ
อืม อ่าลองเบิ่งเดี๋ยวหนู มีไข้ไหมเนี่ยฮะ
ยาก
ไปฉีดยาค่ะ เป็นแนวเก่า
ตั้งๆวันนี้มาอะไรเนี่ย ฮะ ไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย
เอาไปให้หมา
เอาไปให้หมา
ใช่
หมาเราชื่ออะไรบ้าง
ใส่ยังไง
ไปถามคุณหมอว่าตัวเท่าไหร่ อย่าเพิ่งคุณหมอออกมาก่อน ตั้งๆออกมา อย่าดื้ออย่าดื้อ เห็นหมาเดี๋ยวหมาตัวนั้นกัดด้วยนะ
ตัวใดตัวตัวอันตัวดำเนาะตัวใหญ่กว่า
จ้ะ
ตัวตัวเอ็มร้อยเนาะ มาฉีดเอ็มร้อยก่อน
โอเค
โอ้ย โอ้ยป่วย
วันนี้เอ็มร้อยไม่สบายเอ็มร้อยมาหาหมอ
มาไข้ มาฉีดยาให้
ฉีดยาให้ น่ารักมากเลย
ว่าสบายอีหลีตัวนี่บ่ปากบ่ติงเลย เจ็บ
ชี้ให้ตัวนี้กา
อ่า
ตัวนี้เก่ง
มันก็เป็นดูแถคุณหมอ
มันแข็งแรงเนี่ย
อู้
หนูยังคิดว่ามันคือหลอดมาได้
บ่เป็นตะเลียงเนาะหมาพันธุ์จังเสีย ตั้งอย่าไปเหยียบลูก เอาขึ้นสิกี่กิโลนะตั้งนะ นั่นนั่นนั่นถอย เห็นไหมมันคางเห่อใส่แล้วนะเห็นไหม
มาเดี๋ยว
อย่าคางนะอย่าคางนะ <laughs> ตัวเองยิ่งไม่สบายอย่ามาคางใส่คนอื่นเลยเนี่ย
เก่งเก่งดอก
อืม
ข้างใจน้อง
วันนี้วันนี้อะไรนะเขาชื่ออะไรนะเนี่ย บิ๊กบิ๊กอะไร
ก็กู
บิ๊กฟูดบิ๊กฟูดมาหาหมอกับ
เอ็มร้อย
กับ กับเอ็มร้อย <laughs> ไม่อย่าไปใกล้คุณหมอ
ตัวไหนเอ็มร้อยตัวไหนบิ๊กฟูดตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ บิ๊กฟู
ชื่อบิ๊กฟูด
เอ็มร้อย
พูดตั้งวะดิ
เอ็มร้อยครับ
เลยครับ
หลาเก่งค่ะวะ
ไปไปเก็บ
ไม่เก็บบอกบอกอืม
โอ้ตัวตัวนั้นซึมกว่าเพราะว่าตัวนั้นบ่ห้องตัวนี้ห้องได้ห้องได้เยอะ
จ้ะ
เจ็บ จมูกจะแหง เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 อ่ะอีกเข็มหนึ่งนะ
อันนี้เขาพันธุ์อะไรเนี่ยคุณหมอ
ไซบีเรียนค่ะ
ไซบีเรียน มันเป็นตะเลี่ยงหรอกเนาะ มันคือหมาไทยจักไปซื้อมาเลี้ยงให้ยังแม่ว่าหัน
ก็เลี้ยงยากจักหน่อยอยู่จากพันนี่ก็ก็เลี้ยงยากอยู่ก็โอ้
ลุกลุกลุก ลุกไปนั่งทำไมพื้นสกปรกนะ ดูคุณหมอฉีดยานะเห็นไหม
อ่าโอเค
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจัดยาให้กลับไปกินค่ะ
ลุกลุก
วัคซีนยังฉีดมาได้นะแม่ป่วยอยู่
หืม
เจ้าป่วยบางคนมาฉีดวัคซีนเด้อ
จ้ะ บันนี้อันหมาหนึ่งเดือนนี่มันมันฉีดอัน
เดือนนึงบอกยังบ่ได้จ้ะเดือนครึ่ง
ตั้งเดือนครึ่งบอก